สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาดูแลสุขภาพผมอย่างเช่นเคยนะคะ มีเรื่องมาแชร์นิดนึงค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ เนื่องจากไอ้ตรงตรงตรงขาตรงช่วงขาด้านบนนะคะ คือเราจะนั่งขับรถบ่อยมาก แล้วใช้เวลาการทำงานในเรื่องของการการขับรถ เพราะว่าต้องทำงานข้างนอกอะค่ะ มีอยู่วันนึง เอ๊ะทำไมมันปวดปวดมากเลยตรงขา พอวันที่สองมันจะมีก้อนขึ้นมาเลยอะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกังวล ฉันเป็นอะไรเปล่าเนี่ย ก็เลยไปหาหมอ หมอบอกอ๋อเป็นฝีอย่างนี้ต้องกรีดนะ ฉีดยาชาเสร็จกรีด กรีดแล้วหมอบอกว่าจะไม่มีการเย็บค่ะ กรีดคือกรีดแล้วก็เอาสำลีอะใส่เข้าไปนึกภาพออกมาหวาดเสียว ใส่เข้าไป แต่ช่วงนั้นอะมันจะไม่เจ็บ มันจะเจ็บอีกทีนึงก็คือวันรุ่งขึ้นนะคะที่จะเราต้องไปล้างแผล หมอบอกว่าต้องล้างแผลเจ็ดวันนะ คุณจะต้องทนเจ็บถึงเจ็ดวัน เพราะว่ารอให้แผลมันตื้นขึ้นมาเองให้มันสนิท เอ๊ะนั่งคิดอยู่นะทำไงนะ เราเราไม่อยากอะไม่ไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากผ่าหรือไม่อยากเจ็บตัวขนาดนั้นน่ะ มันมีวิธีอื่นไหม มานั่งนึกนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย คุณเอเคยบอกว่าไอ้ไพลอ่ะมันผสมกับน้ำผึ้งลดการอักเสบได้เนาะก็นั่งคิดอยู่ แล้วก็มานั่งไล่ดูข้อความที่เคยคุยกันน่ะ ว่ามันเป็นเบอร์อะไร จริงๆแล้วนึกอยู่แล้วว่าเป็นเบอร์สองนะผสมกับน้ำผึ้งแต่เพื่อความมั่นใจก็ไล่ไปดูข้อความที่เคยคุยกับคุณเอคุณเอคือเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ ก็ได้เสร็จเอาไพลอะค่ะ เทเลยด้วยความที่แบบมันอยากหายอะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงก็เลยเทใส่ถ้วยผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยมันข้นๆเลยนะคะไอ้เนื้อไพลกับน้ำผึ้งอะมันเกาะกันนะ แล้วก็ มือเรานี่แหละค่ะที่สะอาดอะป้ายไปป้ายเช้า ป้ายเย็น ป้ายเช้า ป้ายเย็น ในใจก็เลยนึกว่า โอ๊ยไม่อยากผ่าขอให้หายเถอะ สามวันนะคะมันเริ่มยุบลงแล้วก้อนมันเริ่มเล็กลงวันนี้เป็นวันที่ห้าวันที่หก อาการปวดตุ๊บๆนะหายไปละแต่ว่าเม็ดเริ่มเล็กลงอะค่ะที่เอามาแชร์เนี่ยนะคะเพราะว่าเผื่อว่ามีเพื่อนๆหรือว่าคนไหนที่มีการอาการอักเสบอาจจะไม่ใช่ฝีก็ได้หรือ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 อาจจะเออเป็นสิวอักเสบหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองใช้ดูนะคะจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวนี่รอดไปเลยค่ะไม่ต้องไปกรีดไม่งั้นโหแย่เลยเอามาแชร์ให้ทราบกันนะคะว่าไพไพเบอร์สองค่ะเนี้ยด้านหลังเห็นขวดอยู่อะค่ะ ไพเบอร์สองของเราอันเนี้ยปกติแล้วพี่อะจะซื้อติดบ้านไว้ตลอดเบอร์หนึ่งเบอร์สองขนาดว่า ตอนเนี้ยมีอะไรอักเสบนิดๆหน่อยๆผสมน้ำผึ้งทาได้เลย สองสามวันแต่ถ้าเป็นฝีต้องใช้เวลานิดนึงนะคะใจเย็นๆรอเขาหน่อยไงเขาทำงานนิดนึงคิดว่าน่าจะเจ็ดวันนะคงจะแห้งสนิทแล้วอันนี้ถ้าเป็นที่แขนที่อะไรอ่ะจะโชว์ให้ดูได้เลยบังเอิญมันเป็นที่ลงผ้ามันเปิดไม่ได้
ไม่สามารถโชว์ได้
ไม่สามารถโชว์ได้ค่ะนะคะเอามาแชร์เอามาแชร์กันค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
พี่หนูค่ะ โชว์โชว์ไม่ได้นะ
คุณเอ
พี่หนูเปิดฟังได้นะน่ะตรงนั้น
เขาปิดไม่ได้อะก็กระพริบกระพริบอืม